เป็นครั้งแรกเพราะว่ามีเพื่อนแนะนำ
ใช่ที่
ให้คุยกับหนู
พอเขาบอกว่าอะไรผู้หญิงคนนี้ทำไม
ขยันแล้วก็ไม่เที่ยว แล้วก็ไม่ชอบกินเหล้าแล้วก็เล่นตัวด้วย
อุ้ย
จริง แบบทักไปปุ๊บเป็นวันอะกว่าจะตอบคืออะไรอะ
อุ้ยเน่าอย่างจริง
ทานข้าวด้วยกันครั้งแรกคือ ไม่กินอะไรเลย ไม่กินอะไรเลยอะ
ตอนอยู่กับผู้ชายก็ อิ่มแล้วค่ะนี่เขาเป็นคนมีตังค์ว่ะ ไม่แต่ฟังให้จบเขาว่า เขาเป็นคนมีตังค์ว่ะ เขาจะเข้ากับเราได้ปะวะก็เลยจัดการอีกวันหนึ่งบอกว่าถ้าจะเจออ่ะงั้นไปสวนจตุจักรไหมเพราะเราเป็นคนรักสัตว์มากชอบสัตว์ชอบเลี้ยงงูเลี้ยงอะไรทุกอย่างเยอะมากลองจับนี่สิตุ๊กแกงูหันมาอีกทีคุณพระผู้ชายจับตุ๊กแกชูขึ้นมาฉันยังไม่กล้าจับเลยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันว่าเขาไปกับเราได้ว่ะมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นรู้สึกว่าเปิดใจมาก
ตอนแรกต้องต้องบอกว่าเพื่อนที่แนะนำมาเนี่ยครับเออเป็นเพื่อนสนิทมาก เขาบอกว่าน้องคนนี้น่าน่าจะแมทช์ด้วยนิสัยด้วยสิ่งที่เขารู้จักอ่ะเขาเลือกให้ตอนแรกเขาเลือกให้เขาให้ช้อยมาเยอะมาก
มาก
มากเราก็เลือกไม่ถูกหรอก เราก็ถามเขาว่าใครใครดีเขาก็จิ้มมาให้อ่ะเขาก็บอกว่าคนเนี้ยโดยวิธีการใช้ชีวิตน่าจะคล้ายกัน ขอฟ้องหน่อยว่าแรก ๆ คือเอาแต่ใจมากหนูอะ
โอ้ใช่เพราะว่าหนูเป็นคนเอาใจมาก
เอาแต่ใจสุดๆเลยจนมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยใช่เหรอ
อยู่ไม่ได้แน่
เอออยู่ไม่ได้แล้วไม่เอาแล้วอย่างนี้ แต่ว่าพออยู่กันไปสักระยะหนึ่งใหญ่ๆอะ เออเขารู้ว่าเราเป็นคนไม่มีเวลา คือเวลาน้อยมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของเวลาในชีวิตคือนั่งทำงานนี่แหละเรื่องเวลาเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาเลย เพราะว่า ซึ่งมันน้อยมากอะผมไม่ค่อยเจอผู้หญิงแบบนี้ด้วยมั้งคือหมายความว่าเขาไม่ค่อยเอาเรื่องเวลามาเป็นปัญหาในชีวิต ซึ่งพอเรายุ่งเขาก็หาอะไรทำของเขา ไม่เคยทะเลาะเรื่องเวลาอย่างนี้ดีกว่าครับแล้วเป็นข้อดีข้อหลักเลยที่ทำให้เราอยู่ด้วยกันได้
ซึ่งปกติเป็นคนที่แบบติดแฟนมาก แต่ไม่รู้เพราะอะไรก็แบบเออไม่เป็นไรก็เห็นคงเพราะว่าเขาทำงานแล้วเราเห็นว่าเขาทำงานจริงๆไม่ได้เป็นนอกลู่นอกทางไม่ได้แบบ เอ้ยจะทำงานแล้วแบบออกไปปาร์ตี้อะไรเงี้ยมันไม่มีเลยเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเขาทำงานนะเขามีภาระที่เขาต้องรับผิดชอบอะไรเงี้ยเราก็ไปหากิจกรรมอย่างอื่นลองทำถ้าไม่มีกิจกรรมอย่างอื่นก็นอนหากิจกรรมอื่นเสริมอะไรเงี้ยก็แบบไม่ไปกวนใจอะไรเงี้ย
เขาเคยไปหาที่โรงพยาบาลด้วยเวลาไม่มีเวลาอะไรเงี้ยแล้วพอไปแล้วครั้งสองครั้งก็รู้สึกว่ามันน่าเบื่อ
ถ้าเราไปนั่งเฝ้างั้นเราเหมือนแบบเป็นคนที่ไปนั่งเฝ้าแฟนในที่ทำงานแล้วรู้สึกว่ามันไม่ work เลยอ่ะคนอื่นจะมองยังไงไม่ใช่มองแค่เรายังไงเขาจะมองว่าแบบพี่พีชยังไงด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเราก็ไปอยู่ในที่ของเราอาจจะไม่ได้เจอแต่ว่าเจอในเวลาที่ควร
ถูก นะไม่ชอบไม่สูงกว่าเรา ผู้หญิงร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะฮะ
ความจริงตั้งใจจะเป็นนางแบบแต่ว่าไปไม่ถึง
แล้ว เวลาเห็นในรูปอะคือตัวนิดเดียว
แต่ก่อนจะเป็นแบบแซ่บๆหน่อยแบบเซ็กซี่นิดนึงพอคบเขาพอสักพักนึงเขามีประโยคนึงบอกว่าหนู แต่งตัวมันมีแบบถูกกับแบบแพงนะแต่งตัวโป๊อะนี่ก็แบบเฮ้ยด่าแบบแบบสุภาพชนมากเลยอะหลังจากนั้นก็ใส่เดรสใส่เสื้อปกปิดเรียบร้อยมาโดยตลอดจนหลังๆเริ่มหาชุดเซ็กซี่มาให้ล่าสุดแบบชุดว่ายน้องว่ายน้ำแบบเซ็กซ่งเซ็ก เหมือนแบบใส่บ้างเถอะเพราะว่าจะเป็นแม่ชีแล้ว แล้วมันติดเป็นนิสัยแล้วที่ว่าแต่งตัวเรียบร้อยทุกวันนี้แต่งตัวเรียบร้อยมากเวลาเขาแบบทำแต่งานแล้วเขาก็แบบทำงานหนักมากอะไรเงี้ยคือห่วงแต่งานบางทีจะกินจะอะไรก็คือกินแต่ของอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยกินอะไรก็ได้ใช้ใช้อะไรก็แบบทำอะไรก็ได้แต่ว่ารีบแบบทำงานทำงานแล้วก็ได้เงินมาแล้วก็ คือต้องมุ่งเน้นแต่ความสำเร็จแต่แบบว่าร่างกายมันมันทรุดโทรมอะไรเงี้ย